สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ MFC story ค่ะ ในวันที่เชื้อโรคไวรัส ระบาดไปทั่วโลก ณ วันนี้ MFC story จะมาพูดถึงเชื้อไวรัสที่ระบาดในไทยนะคะ ว่าสายพันธุ์ที่หลักๆเลยมีสายพันธุ์ทั้งหมดอะไรบ้างนะคะ โดยหลักๆแล้วก็มีอยู่ที่เห็นเห็นก็มีสามสายพันธุ์นะคะ ที่ระบาดอยู่ตอนนี้นะคะ คะ มาค่ะ เรามาทำความรู้จักกันเลยว่าเชื้อไวรัสเหล่านั้นมีอะไรมั่ง และมีสายพันธุ์ไหนมั่ง มาดูข้อควรระวังและอาการของเขารุนแรงแค่ไหน วิธีไหนที่จะสังเกตว่าเราเป็นค่ะ ตามมาดูเลยนะคะ รู้จักกันค่ะ สายพันธุ์แรกก็คืออัลฟานะคะ สายพันธุ์นี้กลายพันธุ์พบครั้งแรกที่ประเทศอังกฤษค่ะ สอง เบลต้าค่ะ พบครั้งแรกที่แอฟริกา ต่อมาแกมมาค่ะ พบที่บราซิลค่ะ เดลต้าค่ะ พบที่อินเดียนะคะ แล้วก็เดลต้าพลัสก็มาจากอินเดียเหมือนกันค่ะ มาเลยค่ะ เรามาเตรียมตัวรับมือกัน แล้วมารู้ว่ารุนแรงแค่ไหน ข้อควรระวังอาการเป็นยังไงกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เรามารู้จักสายพันธุ์แรกกันนะคะ สายพันธุ์อัลฟานะคะ อาการของเขาก็จะมีไข้ขึ้นสูง สามสิบเจ็ดถึงห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป เจ็บคอ หายใจหอบเหนื่อย ปวดตามร่างกายและศีรษะ การรับรสหรือการรับกลิ่นผิดปกติ หากพบอาการข้างต้นให้พบแพทย์นะคะ สายพันธุ์นี้ติดเชื้อเร็วนะคะ หนึ่งจุดเจ็ด เท่าเลยค่ะ ต่อมาสายพันธุ์เบต้าค่ะ จะปวดเมื่อยตามร่างกาย เจ็บคอ ท้องเสีย ปวดศีรษะ ตาแดง การรับรสหรือรับกลิ่นผิดปกติ มีผื่นขึ้นบริเวณผิวหนัง นิ้วมือ นิ้วเท้า เปลี่ยนสีค่ะ นี้กระจายตัวเร็วมาก อาการรุนแรงและดื้อวัคซีนด้วยนะคะ ค่ะ สายพันธุ์ต่อมา สายพันธุ์แกมมา ซึ่งสายพันธุ์นี้มาจากประเทศบราซิลนะคะ เชื้อตัวนี้จะมีอาการไข้ ไอแห้งๆ และหายใจสั้นๆ หรือหายใจลำบาก อาการสั่น ปวดกล้ามเนื้อ ปวดหัว เจ็บคอ สูญเสียการรับรสและกลิ่น มักมีอาการปรากฏขึ้น สองถึงสิบสี่ วันหลังจากติดเชื้อนะคะ สายพันธุ์แกมมานี้ ในไทยยังไม่พบนะคะ พบครั้งแรกนี้พบที่ที่ญี่ปุ่นค่ะ ตรวจพบจากนักเดินทางจากบราซิลที่เข้ามาที่ญี่ปุ่น ความสัมพันธ์ของการแพร่กระจายที่เพิ่มขึ้นและยังเพิ่มโอกาสที่จะติดเชื้ออีกครั้งหลังจากที่ว่ารักษาหายแล้วนะคะ ตัวนี้เราควรระวังบ้าง เขารุนแรงกว่าสายพันธุ์อื่นและเลี่ยงภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ สายพันธุ์ต่อมาค่ะ สายพันธุ์เดลต้าค่ะ จะมีอาการปวดหัว เจ็บคอ มีน้ำมูก ไม่ค่อยพบการสูญเสียการรับรส อาการคล้ายเป็นหวัดธรรมดาค่ะ หากรู้สึกไม่สบายคล้ายเป็นหวัดให้สังเกตอาการตัวเอง หากมีอาการน่าสงสัยให้รีบพบแพทย์นะคะ สายพันธุ์ต่อมาค่ะ เดลต้าพลัส ตัวนี้กลายพันธุ์มาจากเดลต้าค่ะ ตัวนี้แพร่เชื้อง่ายนะ หลบภูมิคุ้มกันได้ดีเลยค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือ สายพันธุ์กลายพันธุ์ที่อันตราย และควรระวังดูแลตัวเองนะคะ ดูแลโดยการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน หมั่นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลหรือสบู่ หลีกเลี่ยงในที่แออัดเพื่อป้องกันตัวเองจากเชื้อไวรัสโควิดนะคะ ค่ะ MFC story ก็ฝากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะ ช่วงนี้บุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักมาก ถ้าเราดูแลรักษาตัวเองให้ปลอดภัย คือนั่นคือชีวิตของเราค่ะ ปลอดภัยด้วย บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ แล้ว MFC story จะไปหาข้อมูลว่าอืม มีอะไรช่วยเหลือเราได้บ้าง ในกรณีที่เราอยู่บ้านเกิดติดเชื้อขึ้นมา แล้วเตียงไม่มีรองรับเรา บ๊ายบายค่ะ